สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำวุ้นเส้นผัดขี้เมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซอสกันก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็จะเป็นซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาตำพริกกระเทียมกันค่ะ ใส่พริกแดงจินดานะคะ แล้วก็พริกขี้หนูลงไปตำค่ะ ตำไม่ต้องแหลกนะคะ แค่ให้พริกเขาแตกก็พอค่ะ ต่อมานะคะก็คือกระเทียมค่ะ กระเทียมก็ตำไม่ต้องแหลกนะคะ แค่ให้เม็ดแตกก็พอค่ะ ก็ตักใส่ถ้วยไว้ค่ะ เรามาลงมือผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เปิดเตาค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่กระเทียมกับพริกที่เราตำลงไปผัดค่ะ ผัดจนเขาส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่ปลาหมึกนะคะ แล้วก็กุ้งลงไปค่ะ พอเขาเริ่มสุกนะคะ แค่เริ่มสุกนะคะ ไม่ต้องให้เขาสุกมากค่ะ เราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ผัดค่ะ วุ้นเส้นนี่ต้องนำไปแช่น้ำก่อนนะคะ อย่างน้อยประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซอสของเราลงไปค่ะ เดี๋ยวรอให้วุ้นเส้นเขาดูดน้ำก่อนนะคะ ถ้าเกิดเป็นผัดขี้เมาเส้นใหญ่อะค่ะ เราก็จะไม่ได้ผสมน้ำซอสเอาไว้นะคะ เราก็จะใส่พวกเครื่องปรุงลงมาในกระทะเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นวุ้นเส้นเราผสมค่ะ เพราะว่าเขาต้องใส่น้ำนะคะ ไม่งั้นเส้นเขาจะไม่สุกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ผักค่ะ จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ จริงๆควรใส่ถั่วฝักยาวกับข้าวโพดอ่อนก่อนที่จะใส่วุ้นเส้นนะคะ เพราะว่าเป็นผักที่สุกยากค่ะ แต่ว่าลืมค่ะ หลังจากที่ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ เราก็ใส่มีพริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็มีพริกไทยอ่อนนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ 3 อย่างนะคะ พริกชี้ฟ้า พริกไทยอ่อน แล้วก็ใบมะกรูดลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันค่ะ เราลืมถ่ายนะคะ อย่างสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะ ก็คือใบกระเพราค่ะ พอเขาเริ่มสลดนะคะ ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ผัดต่อไปนะคะ จนใบกระเพราเขาสลดหมดนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับวุ้นเส้นผัดขี้เมาวันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ